อ้าวแน่นเกินเหรอ
ก็พอดีนะแต่ นี่เขารอเลย
นี่แหละที่บอกรอจะลงกันนะเออทำใจ
อ๋อ
รอสั่งเสียกันให้เสร็จก่อนนะแล้วก็ลงทีเดียว ไปไปลองใหม่ อุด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 เป็นไงครับที่ลงไปข้างล่างแล้วขึ้นลิฟต์มาเป็นไงบ้าง
ไม่ยัง
แล้วทำไมกล้องสั่นวะไหนบอกการสั่นไอ้ชิบหาย นี่คือ โปรแตงโมนะครับ จะรอเล่นการเมืองนะ ปุ๋ยต้องถอดแว่นออกดิแม่งฟ้าหมดเลย นี่ปากพูดไม่ค่อยได้นะ มองไม่เห็นเลย เดินยากพี่ยังเดินไม่ได้เลย อยู่ข้างหลังง่ายกว่าปุ๋ย เอาตีนไว้ข้างหลังนะ แล้วก็อย่าถลายบอร์ดตรงๆถลายบอร์ดท่าเฉียงเนี่ยมาได้